จะเป็นอย่างไร หากในค่ำคืนฮาโลวีนที่สนุกสนานนั้น กลับมีฆาตกรโรคจิต แต่งตัวเป็นตัวตลกไล่ฆ่าคนอย่างบ้าคลั่ง Terrifier ฉายปี 2017 ในชื่อภาษาไทยคือ อีหนู กูจะฆ่ามึง หนังฆาตกรรมสยองขวัญฆ่าคนด้วยวิธีการชวนแหวะระดับเรท 20 บวกเช่น ตัดหัวคนแล้วเอามาทำหัวฟักทองในวันฮาโลวีน ใช้เลื่อยหั่นร่างคนตั้งแต่วางขายันหัว ใช้มีดหั่นหัวคนเป็นว่าเล่น เรียกได้ว่าสะใจคอหนังโหดแท้ๆเลยครับ Terrifier เส้นเรื่องไม่มีอะไรและไม่ใช่ประเด็นของหนังเลยครับ ก็แค่ในค่ำคืนวันฮาโลวีน มีตัวละครตัวหนึ่งครับที่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร กับแต่งตัวด้วยชุดตัวตลก แต่งหน้าเป็นตัวตลก แล้วไล่ฆ่าคนไปตามเมืองครับ ฆ่าแบบไม่มีเหตุผล และตอนจบนั้นเราก็ยังไม่รู้เลยครับว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมันคือใครกันแน่ เพราะฉะนั้นการดูหนังเรื่องนี้ให้มีความสุขนะครับ เราจึงไม่จำเป็นต้องรู้เลยครับว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมันเป็นใคร หนังมันเน้นความโหด เน้นการฆ่ากันเพียงอย่างเดียวครับ ดังนั้นการเสพหนังเรื่องนี้ก็เพื่อตอบสนองความต้องการของคนที่ชอบดูหนังแนวสยองขวัญแค่นั้นเท่านั้นเลยครับ หนังมีแผลเยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะไอ้เรื่องของความงี่เง่าของหนังครับ เรื่องนี้จัดว่าอยู่ในระดับขั้นเทพเลยก็ว่าได้ครับ สร้างความอึดอัด ความรำคาญใจให้กับเราเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น มีตัวละครผู้หญิงหลายตัวที่ผมรู้สึกว่าถ้าจะโง่ขนาดนี้ก็สมควรตายไปซะ จังหวะที่หนีได้ก็ไม่ยอมหนีครับ และไอ้จังหวะที่ตัวตลกก็เช่นกันครับ จังหวะที่มันควรจะฆ่าได้มันก็ไม่ฆ่า ดูไปดูมาก็บ่นในใจว่าอะไรของมันวะ ซ้ำร้ายไอ้ตัวตลกฆาตกรโรคจิตนี้มันก็จะอึดไปไหน โดนทั้งมีด โดนทั้งไม้ ถังแก๊ส ของแข็ง ของมีคม มันก็ไม่ตายสักทีครับ หลายตัวละครที่เข้ามาดูแล้วเหมือนจะมีบทบาท แต่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เสริมความวิปริตให้กับไอตัวฆาตกรโรคจิต ได้แสดงฝีมือการจัดการกับเหยื่อเพียงแค่นั้น แต่ทั้งหมดผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นความตั้งใจของทีมสร้าง ผู้กำกับ และคนเขียนบทที่ต้องการจะสร้างความอึดอัดรำคาญใจให้กับเราคนดูในการดูหนังเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ครับ ข้อดีที่ผมชอบมากๆในหนังเรื่องนี้นะครับ หนังมันได้แสดงความย้อนแย้งและความวิปริตของมนุษย์ โดยใช้ภาพแทนของตัวตลกครับ ซึ่งเป็นภาพของความเป็นมิตรภาพ การสร้างความสุขให้กับผู้คน แต่หนังก็ทำให้เห็นว่าตัวตลกนั้นกลับมีความวิปริต แทนที่จะให้ความสุข แต่กลับเลือกไล่ฆ่าคนที่เป็นแต่ผู้หญิงด้วยนะครับ การกระทำกับเหยื่อแต่ละรายนั้นก็สุดแสนจะบรรยาย เป็นการแสดงถึงความไม่มั่นคงภายในจิตใจมนุษย์นั่นเองครับ ใครทนไม่ได้กับหนังฆาตกรรมสยองขวัญแนวเลือดสาดอย่าดูครับ ใครทนไม่ได้กับพฤติกรรมงี่เง่าของตัวละคร อย่าดูครับ แต่ถ้าใครชอบหนังแนวฆาตกรรมสยองขวัญยุคปี 80-90 ที่เน้นเลือดสาดฆ่าแบบโหดๆไม่ควรพลาดหนังเรื่อง Terrifier อีหนูกูจะฆ่ามึงด้วยประการทั้งปวงครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Terrifier อีหนูกูจะฆ่ามึงที่ 6 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ